โอ้ยตื่นเต้นอ่ะโอเค
แต่ดีใจมากที่ได้อันนี้มาสักที Have a seat
ได้เราคือมันดูมีความพาสเทลแล้วก็น่ารักมากขึ้นปะ
โอ้น่ารักกว่า V1 อ่ะ Secret จะมายัง
คือจริงอันนี้ box นี้จะเป็น box ทำให้เราได้ secret หรือเปล่า
มาสักทีอ่ะถุงน่ารักมาก เพื่อนๆติดตามเราไปจนถึงท้ายคลิป
ฉลองครบ 1,000 subscribe
แจกของแล้วในวันนี้ที่จริงเราไม่ได้มีกล่องนี้กล่องเดียว
แจกอะไร ไฮโอ้ยตื่นเต้นอ่ะ EP นี้ตื่นเต้นอ่ะ
ดีดาเป็นพิเศษ เพราะในที่สุดเราก็ได้มาแล้วจ้ากับสิ่งนี้แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงมันก็พวกเรานะครับ Wanderlust MD นะครับ
อาร์มนะครับ
โอนนะครับ
และช่วง unboxing therapy ช่วงนี้
Unboxing Therapy
therapy บ่อยเหลือเกินตัวกระเป๋าตังค์เริ่มจะไม่ therapy แล้วตอนนี้โอเค
แต่ดีใจมากที่ได้อันนี้มาสักที Have a Seat ที่เป็นแบบยก
ได้ โอ้
box
คือจริงๆนะตอนแรกๆเนี่ยก็ดูแบบเอ้ยเฉยๆเนาะพอเริ่มเข้าวงการหนึ่งตัว
ก็จะหยุดไม่ได้ คอนี้มันดีจริงๆนะคอนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักเนาะคือมันดูมีความพาสเทลแล้วก็น่ารักมากขึ้นปะ
โอ้น่ารักกว่า V1 อ่ะ
คือจริงเหมือน V1 ขนมันจะดูมีความแบบเหมือนคือลิงเราหลังมาดูแบบไพ่คีริวนิดนึงแต่ก็น่ารักอยู่นะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็อยากเห็นเรากด
โอเค
อยากเห็นเรา unbox อะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะอยากรู้
เพื่อนๆติดตามเราไปจนถึงท้ายคลิปด้วยนะ เพราะเราอาจจะมีแจกของแล้วในวันนี้
แจกอะไรอยู่มุมนี้หรือเปล่านะอยู่มุมนี้หรือเปล่านะ
ที่เราเคยพูดไว้เราไม่ได้ลืมนะ เราแจกจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายกฎกติกากัน แล้วก็วันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเราได้มายก box ซึ่ง box หนึ่งเนี่ยมันจะมี 6 ตัวใช่ปะ
หกสี
แต่เราอาจจะไม่ได้แกะทั้งหมดนะ เพราะที่จริงเราอยากได้คนละตัวอะไรอย่างงี้เนาะแล้วที่เหลือเราอาจจะเอาไปแบบนู่นนี่นั่นอะไรว่าไปอีกทีหนึ่งเนาะ
ขอลุ้น secret
เราก็อยากลุ้น secret กับตัวที่เราชอบอย่างละตัวละกันเนาะ
อยากลุ้น secret อยากรู้ว่าผ่านมาหลายสิบ EP แล้วอันนี้
secret จะมายัง
box นี้จะเป็น box ทำให้เราได้ secret หรือเปล่าอ่ะมา
ในหนึ่ง box น้องจะมี 6 ตัว 6 สีอย่างนี้เลยนะ
หกสีเนาะ ไออย่าง V1 อ่ะน้องจะไม่มีชื่อเนาะแล้วก็จะเรียกน้องแบบบู้เขียวบู้อะไรเงี้ยใช่ปะล่ะแต่ว่า box นี้เราก็จะตั้งชื่อให้น้องเลยอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ
โอเค เราอยากได้สีไหน
เราอยากได้สีเขียวน้องคู่คู
อ๋อส่วนเราอยากได้สีม่วงเพราะมันเป็นสีที่รู้ว่าเป็นสีของ V2
น้อง วีซีแล้วดูดิคือตาน้องอ่ะแต่ละตัวเห็นปะมันก็จะไม่เหมือนกันน้องแบบตาปิดตาเปิดแล้วถึงจะตาเปิดเนี่ยก็จะแบบเปิดมีสีต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกั น พอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยอยากได้ทั้งหมดเลยเนาะแต่ก็เกินไปอ่ะ
เราจะเช็คการ์ดแล้วกันแต่ว่าถ้าเราได้สีที่เราชอบเราจะแกะเลย
เช็คการ์ดเป็นหลัก
อ่ะก็คือสีเขียวกับสีม่วงเนาะ
ถูกต้อง โอเคเลย
อ่ะกันเริ่มเลย ผมตื่นเต้นอะไร
เริ่มเลยนะ เราจะเช็คการ์ดกันนะโอ้กล่องน่ารักมากเลยอะแต่ที่จริงก็เห็นแล้วหลายทีแต่พออยู่กับตัวเองจริงๆแล้วรู้สึกก็น่ารักมากเลยอ่ะ
คือกล่องเนี่ยมันก็จะมีความแบบเนี่ยพาสเทลมากเนาะก็จะบอกสีต่างๆเนาะแล้วก็ secret แต่จริงกล่องมันเล็กนะเทียบกับ V1
เออจริงว่ะ
นี่อันนี้กล่อง V1 ของแท้แล้วจ้ะเห็นไหมกล่อง V1 กับกล่องเนี่ย มันก็แบบเนี่ยคนละไซส์กันเลยเนาะ
เออจริงจริง
อ่ะเริ่มอันนี้ของเธอเธอเริ่มก่อนนะ
โอเคสิ
secret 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 ถ้า secret ทำไมกรีดมา
กรีดมาสักทีอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวฉันจะหยิบอันนี้ออกมาแล้วฉันจะลวงการแล้วก็โชว์กล้องเนาะ รายการโหลดออกมาแล้ว ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ปิดไว้ปิดไว้
แล้วตัวแรกที่ได้คือหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ก็เป็นสีใส
โอ้ยน้องกุ๊กน้องซีซีน้องสีเหลือง
น้องสีเหลืองครีมครีมเนาะโอเคงั้นอันนี้เรายังไม่แกะนะเราจะเก็บไปก่อนนะจ๊ะเป็นการน่ารักอ่ะเข้าใจทำดีอะทำแบบใสๆ
อ่ะได้ ขอดู นะฉัน ขอพลังแห่ง secret จงมาที่ช่องของฉันบ้างนะ secret เออไป
เดี๋ยวฉันลงเอง
ได้
และตัวนี้ได้แก่สี บาบา
บาบาคือสีที่อ้วนอยากได้ปะ
ไม่ใช่
อ่ะบาบา
คือซีซี่จะเป็นสีเหลืองเรืองแสงแต่บาบาจะเป็นสีเหลืองออกน้ำตาลน่ะ
เอา
บาบางั้นเราจะยังไม่ได้แกะนะเก็บไว้ก่อนต่อสิ
บาบา แล้วฉันบ้างเอาละพร้อมนะ
ได้
หนึ่งสองสาม
น้องฮีฮีอ๋อฮีฮีคือสีเทาปะหรือ
สีเทายังไม่ใช่ยังไม่ได้แกะ
เอาแกะมา3กล่องไม่ได้สีที่ต้องการเลยจ้ะอยากแกะดูแล้วว่าหวังว่าอันต่อไปจะเป็นอันที่สีที่เราต้องการสักที
อืม
Secret ไม่มาจริงๆหรอ
ไม่มาหลายบล็อกแล้วถ้าจะมาก็ต้องมาบล็อกนี้แหละ
โอเค และสีที่ได้แก่หนึ่งสองสามสีม่วงมาแล้วซีซี่สีม่วงงั้นเรามาแกะดูกันโอ้ดีใจอ่ะโอ้ดูดิถุงน่ารักมากพาสเทลเวอร์ทุกคนมาแกะดูพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองอ้าว
อ่ะ อ่ะโอด
<laughs> เฟเวอร์ โอ้ น่ารักมากมาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ
หรือจะเอามากกว่าหนึ่งตัวจ๊ะ
ขนน้องอ่ะคือขนน้องจะมีความแบบละเอียดกว่า V1 เนาะ
น่ารักละมุนมากไม่มีท่านหมุนละมุนเองจ้ะ
เนี่ย
โอ้ยสีนี้มากคือสีที่รู้ว่าเป็น V2 อะชอบ
เออลองมาเทียบกับ V1 ไหมเห็นไหม
V1 ของแท้อันนี้
ไปละ
จะขนมีความแบบว่าเขาเรียกอะไรหยาบกว่า
เออ จะมีความเหมือนแบบไพ่คีริวนิดนึงอ่ะตรงๆแล้วกันนะแล้วเราก็จะจริงก็ให้ตัวพอๆกันเลยเนาะ
เอออันนี้จะดูเฟอร์เฟอร์กว่า
เออแต่ก็ดูน่ารักนะอ่ะโอเค
โอ้ยเดี๋ยวเก็บน้องไว้เพราะเดี๋ยวหาสีเขียวให้น้องโอ้ยน่ารักมากต้องไปอยู่กับฉัน
ขอพลังแห่งการที่สะสมพลังตามแตกมาแล้วหลาย episode เชิญดลบันดาลให้กล่องนี้ได้ secret ทีเถอะ
ปิ้วปิ้วปิ้วปิ
พูดเยอะเหรอ้
ว
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
ความ
ชมพู น้องดาดา
น้องดาด้า
อ่ะยังไม่ได้แกะ
ก็ถึงจะไปถึงตัวสุดท้ายจนได้
วายงานถ้าตัวนี้ไม่ได้เป็นสีเขียวก็จะเป็น secret เออจะแกะ
ใช่แล้ว งั้นสีที่ได้คือหนึ่งสองสามสีเขียวจ้า bye bye secret แต่ก็คือสีเขียวที่อยากได้ใช่ไหมงั้นมาแกะดูกัน
ใช่ อ่ะถุงของลาบูบูก็จะมีเอกลักษณ์เนาะถุงน้องก็จะแบบมีความมีสีสันกว่า ตัวคอลเลคชันอื่นๆเนาะเห็นปะก็จะเป็นหน้าน้องทุกตัวมี secret เนาะลายรอบเออน้องทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย พร้อมนะหนึ่งสองสาม ถ้าแกะมาแล้วเป็นสีน้ำตาลทำไงโอ้ fail แล้ว ครับหนึ่งสองสาม
โอ้ยสีเขียวโอ้ยมันเป็นสีเขียวที่ไม่ใช่สีเขียวเหมือนเดิมเป็นสีเขียวมิ้นท์น่ะ
มันละมุนมากเลยอ่ะดูสิทุกคนแล้วตาน้องจะมีความปิ้งปิ้งปิ้งแล้วก็มีขนตาข้างล่างด้วยอ่ะแล้วน้องก็อยู่ในท่านั่ง
หมุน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 
have a seat
โอ้ยน่ารักก็
น่ารักเนาะนี่ น้องเขียวนั้นกับน้องเขียวนี้ก็ต้องมาอยู่คู่กันในกระเป๋าฉัน
ในเขียว V1
นี่เขียววีหนึ่งกับเขียววีสอง
ตั้งโชว์กัน และนี่คือทั้ง6กล่องของเราแล้วเราแกะไป2กล่องนะจ๊ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
อะไร
ยอมรับว่า V2 ทำดีกว่า V1 อย่างนี้แล้วกันก็ถือว่าพัฒนาขึ้น แต่วันนี้เราไม่ได้จบแค่นี้เราไม่ได้มีแค่ V2 6ตัว แต่เรามี V1 อีก2ตัวจ้า อันนี้เรากดได้ราคาช็อปมาจริงๆเนาะได้มา2ตัว เราจะแกะทีละตัวก่อนละกันนะว่าได้สีอะไร คือเราเคยมี V1 แล้วเป็นสีเขียวอันนี้เนาะมาหาเพื่อนให้น้องกัน
อยากได้สีอะไร
อยากได้สีที่จริงอยากได้สีทอฟฟี่กับสี soy milk
ได้ฉันเลือกให้ดีกว่า นี่เก็บ อันนี้นะ wanted wanted
เช็คการ์ดก่อนว่าไม่ใช่สีเขียวไหม ซึ่งการ์ดของ V1 เป็นสีใช่สีอะไรอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
สี soy milk soy milk โอเคเลย
โอ้ยฉันได้ตัวที่อยากได้
ไหนดูซิ
อ่ะ นี่ถุงเห็นไหมน้องคือความแบบมีสีสันอ่ะ
เออว่ะแต่ว่าอันนั้นจะพาสเทลใช่ไหมเออสีไม่แน่นเออโอเค ว้ายสีน่ารักมาก
ทำไมหูเป็นอย่างเงี้ย
เอาจริงๆไหมตัวเนี้ยเป็นสีที่สามารถอยู่ใน V2 ได้อะเพราะว่าสีพาสเทลอยู่แล้วอะ
ก็คือตก QC เวอร์ดูหูสิถ้าฉันไม่ได้มาจาก Official ฉันคงคิดว่าของปลอม
งงมากแม่
แล้วทำไมขนของฉันมาดูแบบผ้าคีริ้วบ้างขนนี่ดูฟูฟ่องกว่าเยอะเลยอะ
งงมากแม่ แต่ที่จริงเรามีอีกกล่องนึงเนาะแต่เรายังไม่แกะวันนี้
ทำอะไรดีนะ
เพราะว่าเราจะเอากล่องนี้มาแจก เราต้องบอกก่อนว่าที่จริงเราไม่ได้มีกล่องนี้กล่องเดียว เรามี V2 เราสั่งมาได้จาก Pop Now อีกกล่องหนึ่งครับ Pop Now ก็คือ Pop Mart Official ที่เป็นแบบสุ่มๆทางเว็บ เรากดได้มาโชคดีมาก และเป็นราคาช็อปด้วย เท่ากับว่าเราจะมี V1 ที่อยู่นะกับเราณวันนี้เลย กับ V2 อีกกล่องหนึ่งที่เราจะเอามาแจกกันเนาะ
ฉลองครบ 1,000 subscribe
1,000 subscriber ซึ่งครบมาสักพักหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังละกันครับก็คือ
ก็คือเราจะแจก 2 ช่องทาง
ใน YouTube กับใน Facebook เนาะช่องทางแรกก็คือใน YouTube เนาะก็ตั้งแต่วันที่คลิปนี้ลงก็คือวิธีการนะครับให้กด subscribe channel ของเรานะกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างคลิปว่าอยากเห็นเราแกะอะไรหรือว่าที่เราแกะมาแล้วอ่ะชอบคอลเลคชันไหนมากที่สุดเนาะแล้วเราก็จะสุ่มผู้โชคดีหนึ่งท่านจากคอมเมนต์ YouTube ที่ทำถูกต้องตามกติกาเนาะให้ Labubu หนึ่งตัว
อันนี้คือช่องทางแรกคือ YouTube นะครับ ซึ่งจะขอให้มีระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์หลังจากที่คลิปวันนี้ออนนะครับ ขึ้นที่หน้าจอแล้วกันครับว่าตั้งแต่วันนี้ที่เรา publish คลิปนี้ไปอีก 7 วันครับผมว่าถึงวันไหนตามเวลาที่เขียนข้างล่างนี้แล้วกันนะครับนะ
และตัวที่2นะเราจะแจกใน Facebook Page ของพวกเราเองนะคือเพจ
ตัวที่ 2
WanderlustMD+ นะครับก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้เนาะ แล้วก็ใน Facebook ก็จะมีกติกาอยู่ว่ากดไลค์เพจกดแชร์แบบเปิด Public แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างเราก็จะสุ่มคนที่ทำถูกกติกาเนาะให้อีก1ตัวรวมเป็น2ตัว
ถ้าเป็นของช่องทาง Facebook เดี๋ยวเรารายละเอียดเต็มๆในโพสต์ Facebook ด้วยละกันนะครับเนาะ
ใช่ก็คือไปตามในวันประกาศผลแล้วก็จะประกาศในเพจ Facebook ของพวกเราเองนะครับ
เราจะประกาศผลใน Facebook ทั้งผู้ที่เข้าร่วมจากทั้งทาง YouTube และทั้งจากใน Facebook ทั้งคู่นะครับ
ร่วมกันเยอะๆนะคืออย่าอ่านคอมเมนต์นะว่าอยากเห็นเราแกะอะไร
แอันนี้หนึ่งตัวกับ V2 หนึ่งตัวที่ไม่ใช่ตรงนี้จะเป็นตัวที่เรา
แล้วก็ V2 ที่ยังไม่ได้แกะด้วยนะแต่ว่าเป็นสีอะไรก็ไปดูเราเองเนาะ
ยังไม่ได้แกะเลย ตัวไหนจะแจกช่องทางไหนก็คือไปสุ่มๆลุ้นเอาครับผม
ใช่ ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ กับคนที่ subscribers ในช่องเราละกันนะครับเนาะ
ให้เป็นของขวัญสำหรับพวกเราที่ได้สักที
เนาะประมาณนี้ละกันเนาะโอเค
งั้นก็
งั้นพวกเราและลาบูบูทั้งหมดนี้ขอลาไปก่อนจ้า
ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
โอ้น้องน่ารักมากเลยอะน้องอยู่บนกระเป๋าของเรา
ย บ๊ายบา ย โอ้ น่ารัก น่ารักจริง
โอเค
มา